กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันอังคารที่สองกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่ห้าคู่เองนะครับผมและเดี๋ยวผมหยิบมาฝากก็จะเป็นศึกของจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับสำหรับคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าวิลเบอร์ดันเปิดบ้านจากสตีฟเนสคู่ที่สองนะครับผมฟลีตวูดทาวน์นะครับเปิดบ้านจากแองคิงสตันคู่ที่สามพลีมัธอาร์ไกเปิดบ้านจากเชลแนมและคู่ที่สี่นะครับผมวีคอมบันเดอร์เปิดบ้านจากโคเชสเตอร์ส่วนคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับเบอร์ตันอัลเบียนเปิดบ้านจากลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบเอ็ดนะครับ สำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของเรานะครับก็จะเป็นหน้าคู่แรกเลยนะฮะวันนี้แล้วก็จะมีเพียงแค่คู่เดียวนะครับผมสามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าคู่นี้สกอร์จบที่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งที่ห้องอาหารของเรานะครับก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงหรือว่าเวลาเที่ยงคืนตรงสามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะฮะผมฝากท่านเหมือนเช่นเคยนะครับช่วยผมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับผมอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมการทำงานนะครับและถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปดูเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับก็จะมาหน้าวิลเบอร์ดันเปิดบ้านจากสตีฟเนสโบโรในเวลาที่หนึ่งตรงนะครับ แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดที่เสมอนะครับผมส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่สองเมตรครึ่ง Head to Head แปดปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอมาถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นการแบ่งการชนะไปถึงสองครั้งโดยนัดล่าสุดของคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของวิลเบอร์ดันที่เปิดบ้านยันเสมอไปนะฮะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านวิลเบอร์ดันนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกหกครั้งโดยเฉลี่ยยิงหนึ่งลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินไปได้ถึงสามครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสามครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดซิตี้มานะฮะที่สามต่อสองส่วนทางฝั่งของสตีฟเนสโบโรนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึงเจ็ดครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่สามครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินไปได้ถึงหกครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนะครับนัดล่าสุดจะเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะวีคอมวันเดอร์ไปได้ที่หนึ่งต่อศูนย์ ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านวิลเบอร์ดันนะครับโดยสามนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะถึงสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยจะมีชนะลิงคอล์นซิตี้ที่ สองศูนย์ แล้วก็แพ้กับคาร์ดิฟซิตี้ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนนัดล่าสุดที่ได้ในบ้านคือการที่เปิดบ้านเอาชนะมาสลีที่สองต่อศูนย์ทางด้านของสตีฟเนสโบโรนะครับผลงานนอกบ้านสามนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งนะครับโดยจะมีแพ้กับชาวใต้แอตแลนติกที่ สามหนึ่ง นัดต่อมาก็สามารถชนะพอร์ตเวลที่ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้กับทางด้านฮันเตอร์ฟิลด์ทาวน์ที่ หนึ่งศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมของเกมนะครับและก็แผนเรื่องคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะฮะโดยส่วนตัวที่ผมมองคู่นี้นะก็รู้สึกว่าเกรดบอลไม่ได้ห่างกันมากเลยนะครับแต่ว่าที่ผลงานกันเลยนะฮะทางฝั่งสตีฟเนสโบโลถือว่าค่อนข้างเล่นชัดดูดีกว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมโดยที่ผลงานสี่นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งแล้วก็แพ้อีกเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านวิมเบิลดันนะฮะก็ถือว่าสวนทางกันขึ้นมาเลยนะครับโดยที่ผลงานสี่นัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอวางเป็นด้าวสตีฟเนสโบโลนะครับที่เสมอนะครับ ต่อมาในคู่ที่สองนะครับผมก็จะเป็นหน้าฟลีตวูดทาวน์เปิดบ้านจากแอคคิงสตันสแตนลีย์ในเวลาที่หนึ่งตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งฟลีตวูดทาวน์นะครับต่อที่ครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่สองเมตรครึ่ง Head to Head แปดปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอมาถึงสิบสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าของแอคคิงสตันที่สามารถชนะไปถึงหกครั้งฟลีตวูดทาวน์สามารถชนะไปอีกเพียงแค่ห้าครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกสามครั้งเลยนะครับโดยนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันก็จะเป็นทางฝั่งฟลีตวูดทาวน์ที่บุกไปถล่มมาได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่ง ถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านฟลีตวูดทาวน์นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงหกครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิงสองลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้วินไปได้ถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกหกครั้งนัดล่าสุดนะฮะคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะบาโร่นะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งแอคคิงสตันนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่สามครั้งยันเสมอสามแพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้พวกเขาวินมาได้เพียงแค่สี่ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกห้าครั้งนัดล่าสุดจะเพิ่งบุกไปยันเสมอกับชูซิบิรีไทม์นะครับที่ ศูนย์ศูนย์ ถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านฟลีตวูดทาวน์นะครับโดยสี่นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสองครั้งยันเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะทางด้านของคอร์ไลน์นะครับผมที่ สองหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะบิสตอนโรเวอร์ที่ สองหนึ่งนะครับนัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านคูอริซันดาที่ สี่หนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่ได้ในบ้านนะครับผมคือการที่เปิดบ้านยันเสมอกับทางด้านโอแฮมแอตแลนติกครับที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางฝั่งแอคคิงสตันนะครับผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับ โดยจะมีแพ้กับทางด้านคูอริซันดาที่ สองศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้กับซอฟฟอร์ดซิตี้ไปอีก สองหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านคือการที่บุกวิญญาณเสมอกับชูซิบิลี่ทาวน์นะครับที่ ศูนย์ศูนย์ และคู่นี้ก็เป็นหนึ่งคู่นะครับที่สภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้นะครับตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านฟลีตวูดทาวน์นะครับผมก็ถือว่าเริ่มกลับมาตั้งหลักได้เลยนะครับผมหลังจากสี่นัดก่อนนัดล่าสุดนะฮะยันเสมอถึงสามครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งซึ่งทางฝั่งใช่ไหมแอคคิงสตันนะครับผมก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่ผลงานสี่นัดล่าสุดในฤดูกาลนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะแถมยันเสมอถึงสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งนะครับและแถมการเจอกันของคู่นี้นะครับผมสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งฟลีตวูดทาวน์ที่มักจะทำดีกว่าเกือบตลอดนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะถึงสามครั้งและก็ยันเสมอไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อหน้าของฟลีตวูดทาวน์นะครับที่ครึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่สามเลยนะครับก็จะเป็นหน้าของพีมัตอาไกเปิดบ้านกับเซลแนมทาวน์นะครับในเวลาตีหนึ่งตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งของพรีมัตอาไกนะครับต่อที่จุดเจ็ดห้าส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่ง Head to Head แปดปีให้หลังสลับคู่นี้นะครับผมก็เจอมาถึงสิบครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งพรีมัตอาไกที่สามารถชนะถึงแปดครั้งแล้วก็เซลแนมสามารถชนะไปอีกเพียงแค่สองครั้งโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งพรีมัตอาไกที่เปิดบ้านถล่มไปได้ถึงสามต่อศูนย์ ถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านพรีมัตอาไกนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สามครั้งยันเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกหกครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมแถมสิบเกมมานี้วินไปได้ถึงสี่ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกห้าครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับคาร์ดิฟซิตี้มาที่สี่ต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งของเซลแนมนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่สองครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้ง โดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินได้เพียงแค่สี่ครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสองครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกวิญญาณเสมอกับเซลฟอร์ดมานะฮะที่ หนึ่งหนึ่ง ถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านพีมัตอาไก่นะครับโดยสามารถล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยจะมีชนะควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับที่ สามสอง แล้วก็แพ้กับเดนันโอเดที่ หนึ่งศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถชนะแบ็กพูลนะครับที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านของเซลแนมทาวน์นะครับผลงานนอกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ยันเสมอเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งติดเลยนะครับโดยจะมีแพ้เคมบริดจ์ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับมิลตันคีนดอนที่ ห้าศูนย์ นะครับนัดต่อมาก็แพ้กับคาร์ดิฟซิตี้ที่ สามศูนย์ แล้วก็ยันเสมอกับเซลฟอร์ดซิตี้ที่ หนึ่งหนึ่ง และคู่นี้ก็เป็นหนึ่งคู่นะครับที่สภาพความพร้อมของเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้นะครับตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับต้องบอกตามตรงนะฮะว่าคู่นี้ถือว่าฟอร์มแยกกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านพีมัตอาไกค่อนข้างจะดูน่าไว้ใจมากกว่าเล็กน้อยนะฮะโดยที่ผลงานสามารถล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งยันเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งซึ่งทางฝั่งเซลแนมทาวน์นะครับผมพวกเขาหาชัยชนะไม่เจอถึงห้านัดติดเลยนะครับ แถมนัดล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอและสี่นัดก่อนนั้นก็แพ้ไปอีกสี่นัดรวดเลยนะครับถ้าอิงตาม Head to Head นะฮะทางฝั่งของพีมัตอาไกค่อนข้างจะดูดีมีสีมากกว่าเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะผมต่อหน้าของพีมัตอาไกนะครับที่จุดเจ็ดห้านะครับ เรามาต่อกันคู่ที่สี่เลยนะครับก็จะเป็นหน้าวีคอมวันเดอร์เลอร์เปิดบ้านจากโคเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในเวลาที่หนึ่งตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งวีคอมนะครับต่อที่ครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งนะครับ Head to Head แปดปีให้หลังสลับคู่นี้ก็จะมาเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางฝั่งวีคอมที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่สามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นการเจอกันเมื่อปี สองพันสิบแปด เลยนะฮะ และถ้าเราดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านวีคอมนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งยันเสมอไปอีกห้าแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิงหนึ่งลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่สามครั้งโดยนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับสตีฟเนสโบโรมานะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งของโคเชสเตอร์นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสองครั้งเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้พวกเขาวินไปได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสามครั้งโดยนัดล่าสุดนะฮะคือการที่บุกไปยันเสมอกับบาร์เน็ตมานะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านวีคอมนะครับโดยสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ยันเสมอถึงสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีเสมอกับชาวใต้แอตแลนติกที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้กับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ไปอีก สองหนึ่งครับนัดต่อมาก็แพ้กับเอ็กเซเตอร์ซิตี้ไปอีก หนึ่งศูนย์ ยันเสมอกับเรดดิ้งไปอีก สองสอง นะครับส่วนฝั่งโคเชสเตอร์นะครับผมผลงานนอกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงหนึ่งครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีเสมอกับโอแฮมที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กับออกฟอร์ดไปอีก หนึ่งศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถชนะชูสบิลิทาวที่ สองศูนย์ นะครับแล้วก็ยันเสมอกับบาร์เน็ตไปอีกหนึ่งต่อหนึ่ง และคู่นี้ก็เป็นหนึ่งคู่นะครับที่สภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้นะครับตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับและนั่นก็เป็นหนึ่งคู่นะที่ถือว่าฟอร์มแย่กันทั้งคู่เลยนะครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านวีคอมนะครับผลงานห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับแต่ว่าพวกเขาสามารถยันเสมอถึงสามครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งส่วนทางฝั่งโคเชสเตอร์นะครับผลงานสามนัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับยันเสมอเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งถ้าว่ากันตามปอนต่อปอนแล้วนะฮะทางฝั่งวีคอมก็ถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นหน้าชื่อชั้นแล้วก็ขุมกำลังของพวกเขานะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์สกอร์ต่ำนะครับที่สองเมตรครึ่งนะครับ เรามาต่อกันคู่สุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะเป็นหน้าเบอร์ตันอัลเบียนนะครับเปิดบ้านฉาบลิเวอร์พูลยูยี่สิบเอ็ดในเวลาที่หนึ่งตรงนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ฝั่งเบอร์ตันนะครับผมตอนที่หนึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรยี่สิบห้า Head to Head ของคู่นี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเบอร์ตันอัลเบียนก่อนนะครับโดยฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้เบอร์ตันอัลเบียนก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิงหนึ่งลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็วินไปได้ถึงห้าครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกห้าครั้ง นัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านแพ้กับลูตันทาวน์ไปนะครับที่สามประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลยูยี่สิบเอ็ดนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสองครั้งยันเสมอไปอีกสี่แล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินไปได้ถึงสามครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่สามครั้งโดยนัดล่าสุดนะครับผมคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะสโต๊กซิตี้ยูยี่สิบเอ็ดมานะครับที่สองต่อหนึ่ง ถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านเบอร์ตันอัลเบียนนะครับโดยสามนัดล่าสุดวันนี้ ยันเสมอเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งเลยนะครับโดยจะมีเสมอกับพอร์ตเวลที่ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็แพ้กับลิงคอล์นที่ หนึ่ง ศูนย์ นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านคือการที่เปิดบ้านแพ้ลูตันทาวน์ไปนะครับที่สามต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับผลงานนอกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งยันเสมอสองแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีเสมอกับแอสตันวิลล่า ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับที่ สอง สอง แล้วก็เสมอกับแมนซิตี้ ยู ยี่สิบเอ็ด ไปอีก หนึ่ง หนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับไปอีก สี่ สอง แล้วก็สามารถชนะสโต๊กซิตี้ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่สองต่อหนึ่ง และคู่นี้ก็เป็นหนึ่งคู่นะครับที่สภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้นะครับตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านเบอร์ตันอัลเบียนนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างชัดน่าเป็นห่วงเลยนะครับโดยเฉพาะผลงานสามนัดล่าสุดวันนี้พวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะและแถมนัดล่าสุดเปิดบ้านแล้วก็แพ้กับทางด้านของลูตันทาวน์นะฮะไปที่สามต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบเอ็ด นะฮะฟอร์มอาจจะดูขึ้นขึ้นลงอยู่บ้างนะครับแต่ผมก็เชื่อว่านัดนี้พวกเขาน่าจะไม่แพ้ขาดลอยนะฮะอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมรองมาหน้าของลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับที่หนึ่งเมตรนะครับ และเป็นไงบ้างผมห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจนะฮะก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปเลยนะครับอย่าลืมเก็บคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับผมส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับแล้วก็ห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะฮะว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยที่คู่แรกนะครับผมวางไปหน้าของสตีฟเนสโปโรที่เสมอคู่ที่สองครับต่อฟิตวูดทาวที่ครึ่งเมตรและคู่ที่สามต่อพีมัสอาไกที่จุดเจ็ดห้าส่วนคู่ที่สี่คู่ของวีคอมนะครับผมเชียร์สกอร์ต่ำที่สองเมตรครึ่งและคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับลองไปทางด้านของลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบเอ็ด ที่หนึ่งเมตรนะครับ และส่วนทางด้านของกิจกรรมทายสกอร์ของเรานะครับผมวันนี้ก็จะมีเพียงแค่หนึ่งคู่นะฮะแล้วก็จะเป็นทางด้านของคู่แรกเช่นเคยนะครับผมสามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าคู่นี้สกอร์จบลงที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งไปที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลาเที่ยงคืนตรงสามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ที่ description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ก่อนจะปิดคลิปกันไปนะฮะผมขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างเหมือนเช่นเคยนะครับช่วยผมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับผมอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมการทำงานนะครับยังไงสำหรับวันนี้ตัวตึงก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะฮะและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับยังไงสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ